นี่เราหลงป่าหลังโรงเรียนเหรอเนี่ย แค่จะเดินเข้ามาสำรวจต้นไม้ ไม่คิดว่าจะเดินมาลึกขนาดนี้
นี่ยีเนิร์ด กรีดหาพระแสงเลเซอร์เหรอ ตกใจอะไรยะ
ขออภัยค่ะ ที่แรกหนูนึกว่าพี่เป็นผีตานีพอกผิวสวอกเลย
ผีตานีบ้านเธอสิ
ร้องดังเดี๋ยวสัตว์ป่าได้ยินนะคะ แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
ก็เพื่อนฉันบอกว่าทางนี้มีทางลัดกลับบ้าน ฉันก็เลยเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็หลงเฉยเลย
งั้นสรุปคือเราสองคนน่าจะหลงป่าพร้อมกันนะคะ
โอ๊ยนี่พี่ต้องมาหลงป่ากับน้องเหรอ
งั้นไม่ต้องอยู่ก็ได้นะคะ แยกกันเดินก็ได้ แต่โอกาสรอดจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เลิกพูดมากแล้วพาพี่ออกจากป่าได้ไหม
ถ้าหนูรู้ทางออกแล้วจะเรียกว่าหลงไหมคะ
เฮ้ยถ้าฉันรอดไปจากป่านี้ได้นะ ฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกเลย
คิดว่าหนูอยากยุ่งกับพี่มากมั้งคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาช่วยกันสังเกตดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตก และทิศทางการไหลของน้ำ เพราะน้ำมักจะไหลลงสู่ที่ต่ำ และที่ต่ำมักจะมีคนอาศัยอยู่ค่ะ
น้องก็นำทางไปสิ
โอเคค่ะ ตามมานะคะพี่ส้มซ่า พี่คะ
อะไรอีก อย่าบอกนะว่าน้องหาทางออกไม่ได้
ไม่ค่ะ หนูว่าเราหลุดออกจากป่าแล้ว
เฮ้ย พวกหนูไปทำอะไรกันมาเนี่ย
พวกหนูหลงป่ามาค่ะ
ป่าหลังโรงเรียนนั้นมันกว้างไม่ถึงห้าร้อยเมตรเองนะ
แล้วว่าเมื่อกี้เราเดินเป็นวงกลมเฉยๆค่ะพี่ น่าจะประมาณเจ็ดรอบพอดี
หา